ทองเคคืออะไร ใช่ทองปลอมหรือเปล่านะ หลายคนคงเคยสงสัยนะคะ เวลาที่ได้ยินคนเรียกแทนทองคำว่าทอง 24K หรือว่าทอง 18K จริงๆ แล้วมันหมายถึงอะไร ใช่ทองปลอมอย่างที่หลายๆ คนเข้าใจหรือเปล่า จริงๆ แล้ว K ในคำว่าทอง K หมายถึงกะรัตของทองค่ะ ที่ใช้บ่งบอกความบริสุทธิ์ของทองว่ามีทองคำเป็นส่วนผสมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีสูตรคำนวณง่ายๆ ค่ะ โดยการเอาตัวเลขหน้า K นะคะ หารด้วย 24 และคูณด้วย100ค่ะ เช่นทอง 18K นะคะ ก็จะคำนวณได้ว่า 18 หาร 24 คูณด้วย100จะเท่ากับ 75% ค่ะ แปลว่าทอง 18K มีส่วนผสมของทองอยู่ที่ 75% นั่นเองค่ะ และเหตุผลที่ทองต้องมีเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนผสมเนื่องมาจากจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ทองคำเนี่ยเป็นธาตุที่มีลักษณะอ่อนนุ่มนะคะ จึงทำให้ต้องมีส่วนผสมอื่นๆ เช่น ทองแดงเงินนะ เพื่อผสมกันแล้วให้เกิดความแข็งแรงสวยงาม แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ มากขึ้นค่ะ เช่น การจะทำเป็นทองรูปพรรณหรือการใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องประดับต่างๆ นั่นเองค่ะ
สำหรับคนไทยอาจจะคุ้นเคยกับการคิดหน่วยของทองคำเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่ากะรัตเช่น ทองรูปพรรณหรือทองคำแท่ง 96.5% ที่ขายกันอยู่ตามร้านทอง ซึ่งหากเป็นหน่วยเป็น K แล้วจะมีค่าเท่ากับ 23.16K ค่ะ
ดังนั้นทองเคจึงไม่ใช่ทองปลอมนะคะ แต่จริงๆแล้วคือทองคำแท้ๆที่มีเปอร์เซ็นต์ทองเป็นส่วนประกอบมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และความแข็งแรงในการใช้งานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อทองค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเลือกดูรายละเอียดของทองคำให้ตรงกับความต้องการที่จะใช้งานนะคะ อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ InterGOLD และ Go2Go เพื่อไม่พลาดสาระดีๆเรื่องทองคำนะคะ บ๊ายบาย